บิ๊กทองภูมิ เคลียร์ใจ บอยพีรพล จ่ายค่าเสียหาย 7 หลักหลังโดนฟ้องเทกงละคร หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเป็นราวเมื่อผู้จัดบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดบอยพีรพลจันทรากาศฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายบิ๊กทองภูมิสิริพิพัฒน์หลังอีกฝ่ายเทคละครไม่ยอมมาถ่ายละครเรื่องวิญญาณแพทยาให้จบจนเกิดความเสียหาย ล่าสุดบิ๊กทองภูมิและบอยพีรพลพร้อมกับทนายทั้งสองฝ่ายได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงบทสรุปของคดีดังกล่าวที่ร้านอาหาร Good Boy River ยูท่าอิฐจังหวัดนนทบุรี บิ๊กเมื่อ2 ปีที่แล้วที่มีข่าวออกมาว่าผมเทกองละครเราก็รอเวลาที่จะออกมาพูด คือเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อมีผู้ใหญ่มอบหมายให้ผมไปทำงานแล้วพอถึงเวลาหนึ่งมันก็มีคำสั่งออกมาซึ่งมันไม่ใช่การตัดสินใจของผมผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์ทุกอย่างให้จบแต่พอเรามารู้อีกทีก็มีคดีการฟ้องร้องเกิดขึ้นผมก็รอเวลาว่าผู้ใหญ่จะจัดการอย่างไรจนมาถึงวันนี้ผมคิดว่าทุกอย่างมันควรที่จะจบอย่างสันติให้ได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทุกคนได้เดินหน้าต่อผมกล้าสาบานถ้าฟ้าผ่าได้ก็ให้ฟ้าผ่าลงมาที่ผม ทีมงานเป็นทีมที่น่ารักในกองไม่มีด่าส่งบทตรงเวลาแป๊ทีมพี่บอยน่ารักทุกคนเราเคยทำงานร่วมกันมาก่อนเป็น10 ปีแล้วแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของผม จากนั้นบิ๊กทองภูมิได้อ่านเอกสารที่ได้ร่างไว้ดังนี้เนื่องจากการที่กระผมมีเหตุพิพาทกรณีการถ่ายทำละครเรื่องวิญญาณแพทยากับบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดซึ่งเป็นผู้จัดละครเรื่องวิญญาณแพทยา กระผมขอกราบขอโทษคุณบอยพีรพล คุณอ้อกนกวรรณและบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดด้วยความจริงใจเนื่องด้วยการกระทำและการตัดสินใจที่ผิดพลาดของกระผมในขณะนั้นเป็นเหตุให้การถ่ายทำละครต้องล่าช้าและทำให้บริษัท Good Boy Entertainment จำกัดได้รับความเสียหายรวมทั้งผู้ร่วมงานไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงทีมงานต้องได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำและการตัดสินใจที่ผิดพลาดของกระผมในครั้งนั้น กระผมจึงขอกราบขอโทษคุณบอยพีรพลคุณอ้อกนกวรรณบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดดารานักแสดงและทีมงานทุกท่านมาณโอกาสนี้และหวังว่าคุณบอยพีรพลคุณอ้อกนกวรรณบตริตท Good Boy Entertainment จำกัด ดารานักแสดงและทีมงานที่เกี่ยวข้องจะให้อภัยและให้โอกาสแก่กระผมในการทำงานเพื่อนำเงินที่ได้มาชดใช้ความเสียหายให้แก่บริษัทและกระผมขอขอบพระคุณคุณบอยพีรพลคุณอ้อกนกวรรณและบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดที่ให้โอกาสแก่กระผมในการที่จะเปิดโอกาสทำงานร่วมกันอีกรวมทั้งช่วยหางานให้แก่กระผมด้วย บอยพีรพล น้องเขาได้รับบทเรียนจากสิ่งที่เขาทำทำให้เขาได้โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น รับผิดชอบในการทำงานของเขาซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นด้วย คนเราผิดพลาดกันได้และคนเราก็ต้องการโอกาสต้องการการแก้ตัว บิ๊กจริงๆบิ๊กเข้าไปขอโทษทางพี่บอยและผู้จัดแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด ซึ่งเขาก็เข้าใจเรานะแล้วเราก็หาทางออกเราไม่ได้เกลียดกันถึงเวลาเราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหา หาทางออกให้ได้คือผมไปตามใบงานเลยเขาสั่งมาว่าวันนี้ให้ทำอะไร แต่พอมันมีเรื่องแบบนี้ซึ่งทางฝั่งผู้จัดเขาก็ไม่ทราบว่ามีเรื่องแบบนี้เขาก็เลยยังไม่เข้าใจ แต่ผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลางรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอย่างนั้นผมขอเป็นคนจัดการเองให้เรื่องมันจบ หลังจากนี้ผมก็ยังทำงานตามหน้าที่เหมือนเดิม เหตุการณ์แบบนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิด โดยส่วนตัวผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ และเราแก้ปัญหาได้ยอมลงเพื่อทุกอย่างจะได้จบและก็จะได้ไม่มีปัญหาให้ทุกฝ่ายเดินหน้าต่อไปได้ เพื่อความสงบสันติทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรม ส่วนเรื่องข้อปฏิบัติในการทำงานเราก็ทำเหมือนเดิม เราก็ยังอยู่ในระเบียบวินัยเหมือนที่เราเคยทำมา เราทำงานตรงนี้มาตั้งนานมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพิ่งจะมีปัญหาตอนนี้อย่างที่เล่ามา แต่เราพูดอะไรมากไม่ได้ เรื่องนี้มีคนเกี่ยวข้องหลายคน แต่มีคนออกมาพูดแค่นี้ซึ่งเราก็ไม่อยากพูดถึงคนอื่นถ้าเรายอมคนเดียวแล้วเรื่องจบทุกคนแฮปปี้เราก็ยอมเสียมันก็จบกับข่าวเราไม่ได้โฟกัสที่ตรงนั้นเลยเราเดินหน้าทำงานต่อไปแล้วงานของบิ๊กทองภูมิไม่ใช่แค่งานแสดงอย่างเดียวเรายังมีงานสังคมด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานได้เงินหรือไม่ได้เงินเราก็ทำงานเพราะมันเป็นหน้าที่ของบุคคลสาธารณะจากนั้นธนพลทองน้อยทนายความของบอยพีรพลและยิ่งศักดิ์แตงห่อทนายความของบิ๊กทองภูมิได้เผยถึงการชดใช้ค่าเสียหายโดยบิ๊กทองภูมิยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับกองละครเป็นจำนวน7หลักเพื่อจบเรื่องเอง ทนายธนพลคดีนี้จบด้วยการยอมความกันทั้งสองฝ่ายคุณบิ๊กตกลงเยียวยาค่าเสียหายของกองถ่ายเป็นจำนวน7หลัก ซึ่งเป็นค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริง แต่เป็นการทยอยใช้โดยมีกำหนดเวลาให้ ทนายยิ่งศักดิ์เรื่องราวมันเกิดว่าจริงๆบิ๊กต้องมาถ่ายละครต่อแต่ผู้ใหญ่ทางบิ๊กยื่นคำขาดกับบิ๊กว่าไม่ต้องไปทำแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะไปเคลียร์เองตัวบิ๊กเพิ่งมาทราบเรื่องตอนที่ตัวเองโดนฟ้องแล้ว เราก็พยายามคุยมาตลอดว่าผู้ใหญ่คงไม่ได้จัดการคุณบิ๊กเลยบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวบิ๊กจัดการเอง ซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณทางผู้เสียหายที่ลดค่าเสียหายจากที่ฟ้องไปลดลงมาจนเป็นยอดเงินที่ทางคุณบิ๊กรับได้ เรื่องนี้ทางผู้ใหญ่ที่รับงานเขาไม่ได้เข้ามายุ่งแล้ว ทางบิ๊กเป็นคนจัดการเองทั้งหมด